ในปัจจุบันแนวโน้มการใช้อินเทอร์เน็ตเพิ่มมากขึ้น และเข้ามามีบทบาทสำคัญในการดำรงชีวิตประจำวันของคนไทย อีกทั้งยังช่วยขับเคลื่อนการศึกษาไทยให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยสถิติพบว่าผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตในระดับการศึกษาต่างๆนั้น เริ่มจากระดับประถมศึกษา ไปจนถึงระดับอุดมศึกษา ข้อมูลตรงนี้แสดงให้เห็นว่า ทุกช่วงระดับการศึกษานั้นสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีและอินเทอร์เน็ตได้ และในปัจจุบันก็มีเทคโนโลยีที่สามารถนำมาช่วยสนับสนุนด้านการศึกษาที่เรียกว่า Digital Education โครงการ ไอ ไอ ที School จึงอยากเป็นส่วนหนึ่งในการนำเทคโนโลยีนี้เข้ามาพัฒนาการศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษา และมัธยมศึกษาของประเทศไทย ไอ ไอ ที School คือโครงการที่นำเทคโนโลยีบน Cloud Computing เข้ามาใช้ประโยชน์ในการศึกษา เรียกว่า Cloud School เราสามารถใช้งานผ่านคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต และสมาร์ทโฟน โดยมีแอปพลิเคชันที่รองรับดังนี้ แอปพลิเคชัน Real Time Attendance ที่สามารถบันทึกเวลาเรียนได้อย่างอัตโนมัติแบบ Real Time และแจ้งเตือนไปยังผู้ปกครองเมื่อนักเรียนเข้าชั้นเรียน User Management สามารถจัดการประวัติและข้อมูลต่างๆของนักเรียนได้อย่างเป็นระบบ หรือจะติดต่อสื่อสารขอคำปรึกษาด้านการศึกษาผ่านแอปพลิเคชันสนทนาระหว่างครูและนักเรียน ช่วยลดเวลาการวิเคราะห์ข้อมูลของนักเรียนและบุคลากร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงาน และการตัดสินใจ ด้วยระบบ Business Intelligence สำหรับโรงเรียน สามารถเข้าชมสื่อการเรียนรู้ออนไลน์ได้ตลอดเวลา ควบคู่ไปกับการติดตามข่าวสาร แบ่งปันการเรียนรู้บนเครือข่ายโรงเรียนทั่วประเทศด้วย School Sharing หรือจะเสริมสร้างทักษะ วิธีคิด จินตนาการ ความรู้ต่างๆ โดยแอปพลิเคชันเกมส่งเสริมการเรียนรู้ พร้อมกันนี้ยังสามารถแสดงพิกัด และแจ้งเตือนรายงานการเดินทางของนักเรียน ระหว่างบ้านถึงโรงเรียน ด้วยระบบ Map and Geolocation Alert และเก็บข้อมูลไฟล์ดิจิตอลออนไลน์ด้วย School Drive บนคลาวด์ที่สามารถอัปโหลด ดาวน์โหลด เปิดดูข้อมูลได้ทุกที่ ซึ่งเทคโนโลยีในส่วนนี้สามารถลดต้นทุนค่าใช้จ่ายต่อปีลงไปได้เป็นจำนวนมาก เรามาร่วมกันสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ด้วย Digital Education เพื่อเพิ่มโอกาสที่ดีทางการศึกษาอย่างเท่าเทียม ไอ ไอ ที School นวัตกรรมแห่งการเรียนรู้